ก็สิมาการจักะจันอีกเด้อมันนี่ดอการจักะจันการจักะจันเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นบอนี่นะตำดำดำดำการจักะจันคือเก่านี่ตรงงามๆเลยเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วนี่ตัวนี้เห็นบ่ต้ำดำๆเนาะมาอยู่สูงมาอยู่สูงมันเริ่มขึ้นลายเลยเด้นี่แถวนี้นะ อายุหากินเหรพี่น้องเอ้ยวิธีชาวบ้านวิธีชาวบ้านอย่าด่ามาเด้ออ <c oughs> ายุหากินน้ำดงน้ำปลาอาหารธรรมชาติอันนี้ซอกหากินได้ง่ากเด้อนี่เด้อ <c oughs> <c oughs> ปลอดสารพิษปลอดภัยกินบบมีผิดบบมีโรคนี่เห็นบ ใส่คุเดกๆตั่นี้อยู่ตมตำเลยนี่ว่าอันนี้ก็อยู่ในสวนของเขาเองเดอ้อสวนเขาสวนหลังบ้านหอดยามตกจันมาเขาสินาตัวนั้มีหมกหวอดนจะกินได้กันนี่น กินแซ่บกันเด้อีนเดอ้อหัวอยาดีท้องไงอ่าตัวนี้แห็งสุกครับหัวกินได้กินได้เี้ย <c oughs> ววต,ตัวเง้ยหัวเงื้ยสองัวซ้อนกันเลยอืม,อมนัดกันขึ้นบวจักนี่ มันยังเลื่อนกับเป็นตะแพงเนาะอู้เป็นตะกิ่นมาสิไอต่นว่ะเห็นอีกแล้วนี่ลายขนาดแถวนี้แต่นี่คือลายเจ็นะ <c oughs> าานนนบนี่นะเมื่อคืนขึ้นลายก้ารโบรันมีต่วนกับแกะมากินคือกันได้เนี่กับแกะกับตูดจีเกียม มันเห็นกอนเฮามันงาบกอนเลยเฮาโบทานมันบางเทือ่อนได้เห็นกแล้วเห็เนแล้วตัวหนึงดิว่าตัวนี้ก็บยืนต่ำเงาไผ่พี่น,น้องเลยเงาไผ่เงาไผ่ขืนต่ำนะ ตัวเด็กเพิ่นบุคานไต้เพิ่นเคยลิฟปลายเพื่นได้ขึ้นสูงอยู่ได้เอ้อีกแล้วอีกแล้วตัวนี้ก็อยู่ต่ำเนี่ยนี่สิแหละเพิ่นอยู่เ็กจันนะ่ะพุ่นตัวนั้นนะ่ะอ,อ๋อกำลังรอข้าเพิ่อนวะกำลังเบง่งกำลังเบง่งไออันนี้ไปแล้วอันนี้นะบินแล้วตัวนี้นะอันนี้เพิ่นหากำเบ่งมาสักกำลังเบง่งฮะสวยเบ่งไปเรียบร้อยกำลังเบงกำลังเบง นี่ต้นโอเคมันตะแพงขึ้นอย่างนี้ตัวล้กข้าวเปล่าเพิ่นกับปีกเป็นแข็งนิดน,นึงเพิ่นกับบิ้นขึ้นไปเทิงต้นไม้ผน้หละเพิ่นไปห้องสนานวันไหวแหละเพิ่นไปหาพักพวกเพิ่นร้อยอยู่สวนเนี่ยการตลับปี เราไ่ได้หาขายเขาหากินเนาะเด้เห็นอีกแล้วเด้ดไม่ตึดตามเลยยึดตามโคตรเลยนี่สองตัวเลี้ยงกันเลยบ่นี่เด้ดมีอีกมีอีกสองตัวเลยลายอิลีพี่น้องเลยลายอิลีสวนข้าพเจ้าเองเด้อนี่เด้อลายลาย ยีอีแล้วอ๋อเตรมกับมือเลยพูนะเอาใส่คอ,องก้อนใส่คอ,องก้อนเอาอีกแล้วนี่ตัวนี้นะมากับหหน้ามากับหหน้า <c oughs> ได้เรื่องอยู่ตัวหัวหน้าอัน <c oughs> นี้เมียข่าวขเจ้าเองเดอร์นี่เดอ้อ มักมนมักดุดคือกันเดอ้อนี่เดอ้อเพื่อนนี่ก็ได้สายลุยเพี่ปุ่นนะโอ้ได้เรื่องตัว <c oughs> มักขนาดแล้วไปหายหกกนหนอยูอย่หากินน้ำกลต่อยๆเพื่อนวะ,ปะนี่มีหัวหน้าน้อยมาอีกโอ้หองเทยังได้เลยจ็กโตแล,ตลต้วหัลล์เล็กตแล้วยังได้หลายโตโอ้โคมบูมีเอาแยงแยงเอาโคมแยงไหมลูก บ้แม่มายอยู่หากินครอบครัวครับเจ้าบ่ของกินธรมรมชาติหลายบ้านหอนยามพอนอย่างมันเพลินกันได้อยู่ได้กินอ้าวเลาะต่อไปต้นตกับมีคนขึ้นนะ จ็เลยพิ่งีกขานแน่พิ่นก็ยืนตำ่ตำๆเลยพิ่นดูพิ่ไต่เพึ่นเอาสูงมนตุดไหมแบบนี้พนะิ่นอยู่นี่กำลังไตเลยนี่ใช่นี่โกงดีเห็นอีกแล้วอ๋อกำลังไตเยรนอะอ๋อกำลังขึ้นกำลังขึ้น ออเลือกบอลเลือกบอลเพนวอ่าหมดเลยก็คับก็มาสันเอาบ้านนี้แหละเอาบ้านนี้แหละเพื่อนะอือหูคือกันแน่นหูคือกันแน่าเอาการเพือนเพื่อนเ่นกาลีเขาอีก